ดึงลงแล้วว่ะรถเราไปได้คิดว่าถ้าฝนตกหนักๆยังไงก็พุ่งออกมาได้เดี๋ยวค่อยไปลุ้นในป่าอีกที จุดเช็คอินแห่งใหม่ของคนกางเต็นท์ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ Viewfinder มั่นใจไทยเที่ยวครับ เรายังอยู่กันที่อุบลราชธานีครับ EP นี้ผมจะไปตามหาจุดกางเต็นท์ลับนะที่อยู่ใกล้ๆกับบริเวณผาแต้มนี่แหละ เป็นจุดกางเต็นท์ซึ่งเขาเพิ่งจะไปรีวิวกันใหม่ๆเลยนะครับ คนอุบลเองบางคนเนี่ยยังไม่รู้จักเลย ชื่อว่าฮองวรรณา ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นน้ำตกครับ แล้วก็อยู่ริมลำธาร วันนี้ผมจะไปชิลอยู่ในนั้นทั้งวันเลย เพราะว่า EP นี้จะเป็น EP ของการกางเต็นท์พักผ่อนชิลๆอยู่กับธรรมชาติคนเดียวนะครับผม ไป รถคันนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ดีมากๆ เราขับรถไปตรงๆเนี่ยนะฮะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนเลนหรือจะแซง แล้วเรามองไม่เห็นมันมีจุดอับสายตา มีรถจะมาแซงเราเนี่ย รถคันนี้จะเตือน เมื่อเราขับรถบนถนนดำหรือมีทางลาดยางแบบนี้ก็คือเทคโนโลยีจุดอับสายตา blind spot warning ในการทำงานของมันก็คือว่าการที่เรากำลังขับรถบนถนนแล้วเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวเพื่อเปลี่ยนเลนหรือจะแซงรถคันหน้าเนี่ยแล้วมีรถที่ขับตามมาอยู่ใกล้ๆของรถเราในมุมที่มองไม่เห็นเนี่ยสัญญาณเตือนก็จะดังขึ้นและมีไฟกระพริบที่กระจกข้างด้านที่มีรถเข้ามาในจุดอับสายตาทำให้เรามั่นใจทุกครั้งที่ต้องการจะเปลี่ยนเลนและนี่ก็เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ป้องกันด้านข้างจาก 360 องศา Safety Shield เทคโนโลยีความปลอดภัยรอบคันจาก Nissan Navara Pro 4X คันนี้ครับ เราปรับใส่โฟละเพราะว่า ทางเข้าฮองวรรณาเนี่ยเป็นทางลุยๆของเราเนี่ยเราจะเข้าทางเอนดูโรตรงข้ามกับวัด ผาแต้มนะฮะ ตอนนี้เราเข้ามาเรื่อยๆฮะแล้วเราก็มาเจอลานหินนะครับตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะฮะลานหินตรงนี้ทางอันนี้มันจะพาไปทางนี้แล้วลัดไปแล้วก็เบี่ยงซ้ายมาตรงนี้ถ้าทางนี้มีเบี่ยงขวาในต้นยางก็จะไปโผล่ที่เดียวกัน
เส้นทางเข้าฮองวรรณาดูจากแผนที่แล้วนะครับ เป็นสวนไร่นาของชาวบ้านที่มีทางแยกเยอะมากๆ ดูแล้วสุ่มเสี่ยงกับการหลงทางเป็นอย่างยิ่งครับ เดี๋ยววันนี้เราไปลุ้นพร้อมกันนะครับว่าคุณภูริจะหลงทางอีกหรือเปล่านะครับ
เราอาจจะมาผิดเส้นทางนะฮะแต่จริงๆแล้วมันเหมือนมีทางไปได้อยู่นะ เหมือนทางมันไปได้อยู่อ๋อแต่มันเป็นทางมอเตอร์ไซค์คิดว่ารถเราจะข้ามทรายอันนี้ได้ไหม ข้ามไปเงี้ยได้ลุยเนี้ยไปเงี้ยได้ ขึ้นนั้นได้อยู่นะ น่าจะได้อยู่นะ ยอด เมื่อกี้ที่ผ่านมาได้นี่มันสบายมากๆเลยครับคือเราใส่ four low นะครับแล้วก็ใส่ diff lock รถมันก็จะหมุนให้ตัวล้อหน้าพอมันผ่านมาแล้วล้อหน้ามันก็จะดึงให้ล้อหลังมันข้ามมาแต่ว่าต้องดูด้วยนะว่าดินข้างหน้ามันแข็งหรือเปล่า เราดันมาทางรถมอเตอร์ไซค์ครับเดี๋ยวลุยมานี่ได้เดี๋ยวต้องดูว่ามันผ่านไปได้ไหมแต่นี่ก็สวนยางแล้วก็กว้างแล้วโล่งแล้วเราขับเข้าไปได้นี่โล่งแล้ว นี่ก็บ้านชาวบ้านแล้วเราก็เลาะตรงนี้ไปใช่ไหม แผนที่ดูสิ เราข้ามลำน้ำเมื่อกี้มาแล้วตอนนี้ต้องผ่านบ้านนี้ผ่านสวนยางทึบๆอันนี้ ฮองวรรณาอยู่นี่ ก็ถูกละเดี๋ยวเราเลี้ยวตามถนนเข้าบ้านเขาเนี่ยแล้วเลี้ยวซ้าย เราตรงไปเรื่อยๆเราจะเจอลานหินอีกอันหนึ่งแล้วเลี้ยวขวา Pro 4X คันนี้มันสุดยอดมากๆเลยครับผมสามารถพาเราลุยไปได้ทุกที่เลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทางเล็กทางน้อยปีนนู่นปีนนี่อะไรเนี่ยไปได้หมดหายห่วงมีกล้องด้วยนะฮะเราก็ดูได้ว่าอุปสรรคของเราเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะครับ
บุกป่าลุยน้ำกันมาสักพักหนึ่งก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะถึงฮองวรรณาเลยนะครับ หรือว่าเราจะหลงทางกันซะแล้วครับ
สวัสดีครับพี่ฮองวรรณาแม่งนี้แม่นบอ ตรงเลยครับ ตรงไปเลยนะครับขอบคุณครับ นี่คือฮองวรรณาครับดูน้ำนี่เลยโหนี่คือแบบ unseen มากตามมานี่ตามมานี่นี่มาให้ดูนี่ นี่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 ตามมาโอ้โห นี่แบบน้ำใสมาก unseen มากๆฮะแล้วก็คนเนี่ยรู้จักน้อยมากๆน่าจะมีแต่ชาวบ้านที่อยู่บริเวณนี้รู้ว่ามันมีจุดที่มันเป็นน้ำใสๆลงไปว่ายเล่นไปแช่น้ำมานั่งชิลๆได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปหาจุดกางเต็นท์กันที่อยู่ใกล้ๆกับริมน้ำตรงนี้เป็นหนึ่งวันสบายๆของเรานะครับที่ฮองวรรณาจุดเช็คอินแห่งใหม่ของคนกางเต็นท์ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ ดึงลงแล้วว่ะ ต้องขึ้นแมงไหนเบ ซ้ายเหรอ มะเหมี่ยวที่เคยเห็นรถในนั้นน่ะตอนนี้จะถามทีมงานก่อนครับเพราะว่ามันไม่ใช่จุดที่เราอยากจะมามันรถจอดอยู่ติดลำธารเลย
จอดติดลำธารแล้วเฮียลำธารอยู่ตรงกลางรถมันจอดสองฝั่ง
อยู่ฝั่งนู้นน่ะเดโทรไปถามเขาได้ไหมเบนซ์น่ะ
เท่ากับว่าเราต้องย้อน
ครับ
คือตรงที่ mark จุดไว้อะครับเบนซ์มันเอารถลงไปติดน้ำไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
พี่เข้าไปเข้าทางไหนกันครับ
ผมเข้าทางข้างวัดลุยเอนดูโรมาชุดใหญ่เลย
อ่าใช่ใช่ครับมันจะจอดรถข้างน้ำได้
ผมไม่จำเป็นจะต้องข้ามมาตรงหมุดแดงที่ mark ถูกปะ
ใช่ครับ
เราควรจะอยู่คนละฝั่งกับจุดที่ mark มาให้ที่เป็นทางง่ายถูกปะ
ใช่ครับต้องอยู่คนละฝั่งกันครับ
โอเคโอเค ได้ครับได้ครับเดี๋ยวพี่กลับไปหาทางนั้น
สนับสนุนโดยใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่ง
รถเราไปได้เดี๋ยวเราลงร่องนี้ได้ เข้าร่องนี้ได้ไม่ต้องไปร่องนั้น คิดว่าถ้าฝนตกหนักๆยังไงก็พุ่งออกมาได้เพราะตรงนี้เป็นหินเดี๋ยวค่อยไปลุ้นในป่าอีกที
หลังจากผ่านไปกว่า 2 ชั่วโมง ในที่สุดก็มาถึงฮองวรรณาแคมป์ลับกลางป่าโขงเจียมกันแล้วล่ะครับ
ในที่สุดก็สำเร็จครับมาถึงฮองวรรณาจนได้ลานหินตรงนี้เป็นลานหินที่เขาจะมากางเต็นท์กางอะไรกันไฮไลท์ก็คือ ลำน้ำอันนี้เองนะฮะที่มันสวยมากนะครับผมโห ลงไปได้เล่นได้ลงมาดูได้เป็นชั้นๆเลยนี่เขาก็มีชาวบ้านมาเล่นน้ำกันอะไรกันอยู่ตรงนั้นเป็นจุดที่น่าจะไปว่ายน้ำเล่นได้ดีที่สุดนะ เจ๋งมากๆเลย ตรงนี้สวย เดี๋ยวผมว่าผมจะยึดตรงนี้แหละ เอา tarp ขึงกับผ้าใบกับต้นไม้ให้มันได้ร่มเงาหน่อย แล้วก็เอารถมาจอดนอนใกล้ๆตรงนี้แล้วผมว่าสวย เอาละ เดี๋ยวเราไป set up แคมป์ของเรากันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ากิจกรรมที่เราจะทำกันในวันนี้ที่ฮองวรรณาแห่งนี้มีอะไรบ้าง
ฮองวรรณามีทางเข้าหลายทางนะครับ ทั้งถนนลูกรังชิวๆและก็ทางยากบุกป่าลุยน้ำเหมือนที่คุณภูริเพิ่งจะผ่านเข้ามาเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับ ซึ่งพอมาถึงแล้วก็เซอร์ไพรส์กับบรรยากาศของลำธารไหลผ่านโบกหินทรายน้อยใหญ่ที่รวมกันแล้วเป็นองค์ประกอบที่สวยงามแปลกตา ซึ่งบรรยากาศแบบนี้แหละครับเป็น character หรือว่าภาพจำของจังหวัดอุบลราชธานีครับ
กว่าจะเซ็ตเสร็จนี่นานเหมือนกันนะ คือจริงๆตรงฮองวรรณาเนี่ยนะครับ มันเป็นจุดที่มีลำธารไหลผ่าน แล้วก็ดูสิฮะ ต้นไม้มันเขียว มีเป็นต้นไม้พุ่ม มีเป็นทราย น้ำก็ใส ก็จะมีพี่น้องชาวอุบลแถวๆนี้ก็จะมาปาร์ตี้กันบ้าง พาครอบครัวมาเล่นน้ำกัน แต่ก็จริงๆก็ฝากไปถึงคนที่มาใช้พื้นที่ร่วมกันแบบนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะ ช่วงนี้มันโควิด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องเสียงครับ บางทีมาถึงโอ้โหเอาลำโพงตัวใหญ่มาเปิดเสียงดังตุ้มๆแบบกะมาปาร์ตี้เต็มที่ คือพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่สาธารณะเนาะ เราก็ควรจะใช้เสียงเฉพาะเราได้ยินกันอยู่ในพวกเรากันเอง ตรงนี้เป็นห้องครัวผม เดี๋ยวผมจะนั่งทำอาหารของผมตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นมุมนั่งเล่นของผมนะครับ ชิลมากเลยอะ นั่งแล้วก็มองดูคุ้งน้ำ ฟิน มื้อเที่ยงตอน 4 โมงเย็นของเราวันนี้ครับ ผมได้อาหารแบบสำเร็จรูปมาจากพี่ชายที่ผมรักมากนะครับ แล้วก็พอเกิดวิกฤตโควิดเนี่ยเขาก็หาทางออก ตอนนี้ออก product ใหม่มา ซึ่งเจ๋งมากๆ ผัดไทยครับ หนุ่มแซบพี่หนุ่มอรรถพรครับ ผัดไทยสำเร็จรูปพร้อมปรุง โอ้โห ก็คือว่าเราพกไปที่ไหนก็ได้ เขาจะมีซอสผัดไทยให้ มีกุ้งแห้ง มีพริกนะครับ 39 บาท คุ้มมากๆนะครับผม วิธีทำเขาก็ทำมาให้เสร็จเลยนะฮะนำเส้นมาลวกก่อนนะครับผมนำซอสใส่ลงไปเข้ากันใส่ไข่เนื้อสัตว์แล้วก็เทกุ้งแห้งลงไป โห ผมอาจจะลวกเส้นนานไปนิดนึงครับชิมดูนะนี่ผมไม่ได้ใส่เลยคือใส่แค่น้ำซอสกับพริกที่เขาให้มาเลยอะ รสชาติใช้ได้เลยครับคือถ้าเผื่อใครมีเครื่องปรุงมาหน่อยนึงนะฮะใส่พริกใส่มะนาวใส่อะไรเหมือนเวลากินผัดไทยหน่อยอะจบเลยก็สั่งได้ครับตาม LINE แอดแล้วก็ตามFacebook ที่เราจะขึ้นให้นะครับผมอุดหนุนพี่หนุ่มกันหน่อย39 บาทเองคุ้มมาก ลงไปเล่นน้ำกันแอบไปส่องดีกว่าว่า คนที่เขามาปาร์ตี้ที่นี่เขา ทำอะไรกันอยู่ทางนู้น จริงๆแล้วหินตรงที่เป็นตะไคร่ข้างล่างมันก็ลื่นเหมือนกันนะครับตรงนี้มันจะลื่นๆนิดนึงต้องเดินระวังนิดนึง ถ้าเดินตรงแห้งๆนะครับแล้วก็ ตรงที่เป็นคล้ายๆกับบ่อทรายอะไรเงี้ยจะเดินดีมากเลยเนี่ยแก๊งปาร์ตี้เขาก็จะอยู่ตรงน้ำตกสวยๆตรงนู้น ผมหนีมาเมื่อกี้ผมก็กลางตรงนั้นแหละแต่ว่าผมหนีมา ตรงนี้จะมีหลุม คล้ายๆ3,000โบกเนี่ย เห็นว่าเป็นหลุมเป็นหลุมอย่างเงี้ยอยู่ในน้ำเต็มไปหมดเลยนะครับ เดินเดินบนหินก็อาจจะหล่นตุ๊บลงไปได้ แต่ว่าเราก็เอาเป็นที่นั่งแช่ของเราก็ได้ แบบนี้นี่ นั่งแช่ไปเลย โอ้ พอคอนเสิร์ตพี่ๆทางด้านนู้นเขาปิดนะฮะแล้วก็พี่ๆเขาก็ได้กลับบ้านไปเนี่ยนะครับบรรยากาศมันใช่เลยอ่ะคือธรรมชาติมันสวยงามมากแล้วมันก็เงียบสงบมากแล้วผมชอบลำน้ำตรงฮองวรรณานี่อย่างหนึ่งนี่นะครับคือมันใสมากแล้วก็ อยากให้ดูต้นไม้ที่อยู่ริมน้ำเนี่ยมันเหมือนมีคนมาจัดสวนเอาไว้ให้เราริมน้ำอ่ะแล้วก็มีหาดทรายมีหลุมบ่อคล้ายๆกับ 3,000 โบกมีต้นไม้เป็นหย่อมๆเล็กๆต้นไผ่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยคือโซนตรงเนี้ยถ้ามาเที่ยวในช่วงหน้าร้อนเนี่ยจะไม่ได้เลยนะเพราะน้ำมันจะแห้งแล้วก็จะไม่มีความสวยงามเลยถ้าหน้าหนาวเนี่ยควรไปเที่ยวริมน้ำโขงมากกว่าแต่ตรงเนี้ยต้องมาเที่ยวหน้าฝนเท่านั้นไปเดินเที่ยวเล่นในเวิ้งทางด้านที่คอนเสิร์ตก็เพิ่งเลิกกันดีกว่าครับเดี๋ยวไปเดินดูกันนะฮะ ตรงนี้สวยครับ แต่ก็ดูสิฮะเห็นไหมฮะแก๊งเมื่อกี้มานั่งปาร์ตี้ส่งเสียงดังแล้วก็ทิ้งขยะเอาไว้ไม่เก็บกลับไป ส่งเสียงรบกวนคนอื่นขยะก็ไม่เก็บ สุดยอด โอ้ชิลมากๆเลยครับบรรยากาศตอนเย็นเนี่ยแสงสวย twilight สวยนั่งฟังเพลงแล้วก็นั่งดูมือถือขายของออนไลน์ไปแล้วก็มานั่งตอบในบรรยากาศที่แบบ อย่างเงี้ยแทนที่จะไปนั่งตอบอยู่ในห้องอุดอู้แล้วก็มานั่งตอบด้วยอารมณ์ดีๆนะครับอธิบายถึงผลิตภัณฑ์คือตรงฮองวรรณาเนี่ยมันเป็นจุดที่ ยังมีสัญญาณโทรศัพท์อยู่นะครับคือไม่ใช่ไม่มีนะฮะอันนี้ก็มี 3G นะครับก็ส่งเลขบัญชีไปเดี๋ยวลูกค้าก็โอนเงินเข้ามาคือของที่เกี่ยวกับสุขภาพตอนนี้ผมว่ามันขายดีนะ แล้วเรามาขายออนไลน์นะครับแล้วเราก็ได้ใช้ชีวิตของเรา นะฮะที่ไม่ใช่ในออฟฟิศ
Rocket Performance M3 เร่งได้ดั่งใจ รอบมาไวติดมือ ยามเช้าที่ฮองวรรณาอากาศเย็นสบายสุดๆเลยนะครับ เพราะถูกห้อมล้อมด้วยป่าทำให้ตื่นมาแล้วสดชื่นได้สูดอากาศบริสุทธิ์ได้อย่างเต็มปอดดีจริงๆครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงกลางวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึงช่วงเย็นนะครับ บอกได้เลยว่าแดดนั้นร้อนแรงสุดๆ ถ้าคุณผู้ชมจะมาแคมป์ที่นี่นะครับ แนะนำว่าควรมาถึงสักช่วงเย็นๆจะดีที่สุดเลยครับ
บรรยากาศตอนเช้าที่ฮองวรรณานี่มันเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่มันใช่เลยนะครับเมื่อกี้ตื่นมาแล้วก็เดินดูแบบบรรยากาศริมน้ำไปเนี่ยน้ำแบบลำธารนี่มันสวยมากเลยอะแล้วก็มีปลาด้วยนะแล้วก็น้ำแบบเย็นสบายๆมากๆเลยอะผมก็เลยเลือกที่จะมานั่งตรงนี้แหละมานั่งริมน้ำแล้วก็ทำอาหารเช้ากินเลยอาหารเช้าตอนนี้ผมเอาง่ายๆครับอย่างที่บอกว่าในช่วงนี้ของรายการเราเนี่ยผมอยากจะมาแนะนำสิ่งดีๆเพื่อสุขภาพกันนะครับผมมี super supplement ครับอันนี้จะช่วยให้เซลล์ในร่างกายของคุณเนี่ยเด็กลง 7-8 ปีถ้าเผื่อคุณกินต่อเนื่องประมาณ 6 เดือนนะครับถ้าลองไปศึกษาดูเนี่ยเขาเรียกว่าเทลอส 95 นะครับมันจะช่วยยืดอายุของเซลล์ของเราเนี่ยให้มีอายุยืนยาวขึ้นทำให้หนึ่งก็คือเป็น anti aging ครับเราก็จะรู้สึกสดใสกระปรี้กระเปร่าขึ้นเขาเรียกว่าเป็นแบบโอ้โห super supplement เลยและส่วนผสมที่ให้มาเนี่ยนะฮะมีมากมายเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็น astaxanthin ก็คือสาหร่ายสีแดง astaxanthin ที่ดีเนี่ยนะครับจะให้วิตามินซีเนี่ยสูงมากๆฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราและนอกจากนั้นเนี่ยนะครับยังมีคอลลาเจนไดเปปไทด์นะครับยี่ห้อ Wellnex ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นผมได้ทดลองกินมาแล้วประมาณ2เดือนครับรู้สึกเลยนะฮะว่าตัวเองเนี่ยมีความเด็กลงด้วยนะและที่สำคัญนะฮะมันจะช่วยในเรื่องของผิวพรรณเรามันจะเนียนขึ้นนะครับผมว่ากินแทนกาแฟเลยตอนเช้าอะปกติเรากินกาแฟใช่ป่ะ 70-80 บาทแต่ว่าอันเนี้ยซองละ89 บาทนะครับเพื่อสุขภาพของคุณนะผมว่าคุ้ม กล่องหนึ่งเนี่ยมี 10 ซองนะฮะ กินได้ 10 วันนะครับ 890 บาท แต่ว่าใครที่อยากจะมาร่วมทีมกับเรานะครับ เป็น holding เดียวกับผมเนี่ย ก็จะมีราคาพิเศษฮะ ถ้าเผื่อใครที่สนใจนะครับ ลองเข้าไป add ไลน์นะครับ @charisma.everyday นะครับ ใครอยากมาร่วมทีมกับเรา หรืออยากจะสั่งซื้อนะครับ ก็เข้าไปที่ LINE แอดได้เลยนะครับ ไหนๆก็มาแล้วครับ เช้านี้เราควรจะต้องเล่นน้ำกันสักหน่อยนะครับ เพราะว่าน้ำมันใสมากก็เป็นการอาบน้ำด้วย แล้วก็เอาถุงดำกับถุงพลาสติกมาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเล่นน้ำเสร็จจะเดินไปเก็บขยะสักหน่อย เพราะว่าไม่อยากให้สถานที่สวยๆแบบนี้มันมีแต่ขยะที่มนุษย์ทิ้งเอาไว้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วที่เห็นเนี่ยเป็นขวดเบียร์ เวลาที่มาถึงกินอะไรเสร็จเละเทะก็เก็บกลับไปให้หมดเฮ้ยหงุดหงิดแต่เช้าเล่นน้ำดีกว่า เมื่อวานที่มาปาร์ตี้กันตรงนี้นะฮะ ทิ้งกันไว้ทะเล เก็บไปกลับไปทิ้งด้วยก็ได้แต่จริงๆเขาเก็บไปเยอะแหละ แต่ว่า เก็บไม่หมดนะ ควรจะเก็บให้หมดอ่ะ เอาละเก็บของเสร็จเกือบหมดครับ ตอนกลางเนี่ยสรุปแล้วว่าใช้เวลากลางนานกว่าเก็บเนี่ยมันก็ปุ๊บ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 พอเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะเก็บอะไรยังไงนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องเอาขยะกลับไปด้วยฮะถือว่าเป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำนะฮะสถานที่สวยๆงามๆอย่างเนี้ยมันสวยมากเลยอ่ะมันเป็นธรรมชาติที่แบบมันว้าวมากแล้วมันก็ unseen มากเลยสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าคุณมีธรรมชาติที่มันสวยงามมากๆแบบนี้นะครับอยู่ในชุมชนของคุณนะฮะคุณควรจะดูแลไว้ให้ดีเลยนะครับก็เป็นจุดเช็คอินอันใหม่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็มีโอกาสหน้าฝนลองแวะมาดูครับสำหรับวันนี้ฮะต้องขอบคุณนะฮะเต็นท์เอเวอเรสต์นะครับใน EP ต่อไปครับผมยังคงอยู่บริเวณนี้ฮะแต่ผมจะเดินทางขึ้นเหนือครับไปยังมุกดาหารครับที่นั่นเนี่ยมีเรื่องราวของพญานาค3พิภพอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอาถรรพ์นะครับตำนานที่เขาเล่าเอาไว้ แล้วก็แรงศรัทธาที่คนที่นั่นเนี่ยเขามีต่อพญานาคนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ชาริสมา Everyday ตัวแทนจำหน่ายชาริสมา Super Supplement อย่างเป็นทางการ